สวัสดีค่ะ ตอนนี้ติ๋มอยู่ที่คลอง 25 นะคะ แปลงที่ดินที่ติ๋มจะนำเสนอนะคะ เป็นแปลงที่ด้านหน้าติดถนนนะคะ ติดคลองนะคะ ด้านหลังก็ติดคลองค่ะ นี่คือคลองสุขุม อันนี้คลองขุมนะคะ นี่คลองขุม ส่วนแปลงที่ดินของเราจะอยู่ด้านนี้ค่ะ แปลงที่ดินตรงนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 4 แปลงนะคะ ซึ่งแปลง1นะคะ เราได้โซเอาแล้วนะคะ แปลงแต่ละแปลงนะคะ แปลง2ตอนนี้เราว่างแปลง2นะคะ แปลง2มีพื้นที่2ไร่กับ11ตารางวานะคะ แปลง3ก็มีพื้นที่2ไร่38ตารางวา แล้วก็แปลง4มีพื้นที่2ไร่37ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ30เมตรนะคะ ก็ความลึกนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ110เมตรนะคะ ด้านหลังจะติดคลองนะคะ เป็นคลอง25นะคะ ด้านหลังติดคลอง ด้านหน้าก็ติดคลองนะคะ มีพื้นที่ส่วนเกินนะคะ ประมาณ แปลงละเกือบงานนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ บรรยากาศที่นี่อยากจะบอกว่าดีมากๆนะคะ ที่ดินที่นี่นะคะ เราขายนะคะ ที่ไร่ละ 1,300,000 บาทนะคะ ค่าใช้จ่ายที่กรมที่ดินผู้ขายออกให้หมดนะคะ ติ๋มอยากจะให้เห็นบรรยากาศที่ดินนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบบ้านสวนนะคะ เราสามารถปลูก พืชปลูกต้นไม้ที่เราชอบนะคะ แล้วก็สามารถนำน้ำในคลองทั้งด้านหน้าและด้านหลังเอามารดน้ำต้นไม้ทำอะไรได้นะคะ และสิ่งสำคัญนะคะที่นี่จะอยู่หลังมสวเพียง 10 กิโลนะคะ สามารถทำเป็นจุดเช็คอินได้นะคะ เพราะว่าจุดเช็คอินที่นี่นะคะ จะมีอยู่ที่คลอง 23 ก็คือครัวพุทธมณฑาแล้วก็คลอง 22 ก็จะเป็นชานชาลานะคะ ส่วนตรงนี้ยังไม่มีจุดเช็คอินนะคะ สิ่งสำคัญนะคะเหมาะมากๆนะคะ หลังติดคลองหน้าติดคลองนะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้ราคาถูกมากๆนะคะ รวมโอนด้วยสนใจทักติดมานะคะ 084-132-0179 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ